โอ้โหฮีโร่เขาอย่างกับโปรลีกนะฮะฮีโร่เราอย่างกับเด็กอนุบาลนะฮะโหโคตรบางนะฮะตอนนี้ ไม่มี sup ซะด้วยนะฮะเกมนี้ หยาบจัดนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมก็จะซื้อของ sup ไปก่อนแล้วกันนะฮะทุบต่อฮะ จังหวะนี้เกือบตายตัวของเจ้าแวนรับ damage ไปก่อน เดี๋ยวผมใส่กันต่อนะฮะ triple kill ของเรา มา quad kill ต้องเข้าแล้วป่ะ โอเคครับผมก็สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมกันทุกคนด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel SASUKE Wolf กันนะครับ เราก็อยู่กันในเกมของ ROV กันแล้วนะครับ เช่นเคยนะฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ จะพาทุกคนนะครับมารับชมกับลิงลพบุรีนั่นเองนะฮะ
Nope. A few moments later.
โอเคฮะก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ตำแหน่งของ Dark Slayer นะฮะตามคาดนะฮะเดี๋ยวเราก็จะทำการที่จะแบนตัวของ ฮายาไปแล้วกันนะครับผม แบนฮายาไปให้น้อง โอเคแบนตัวอะไรก็ได้อะเดี๋ยวผมจะทุบให้หมดเลยนะฮะ โอ้โหแบนทีรี่เฉยเหรอจะแบนจริงดิโอ้โหไม่ อยากจัด เดี๋ยวเราขอลิงไว้ก่อนนะฮะ เล่นแวนโลมหรือว่าเนี่ยทีมเรา โคตรตึงฮะแรงนี้ เดี๋ยวเราก็ทำการที่จะเล่นตัวของลิงไปเลยแล้วกันนะฮะน่าจะทุบโหดอยู่นะฮะ ใช้เป็น flicker ฮะ มีการพิมพ์กันแล้วนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวของแวนมันวิ่งขึ้นมาข้างบนทำไมวะเนี่ยโอ
Nope.
เคเดี๋ยวผมก็จะซื้อของ sup ไปก่อนแล้วกันนะฮะ ผมไม่น่ากดตัวนี้เลยนะฮะ ไม่เป็นไรฮะน่าจะไหวอยู่แหละเคลียร์ creep ไปก่อนแล้วกันนะคือเดี๋ยวผมจะเข้าไปเวทเลยแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าแต่มี flicker ไง ตีช้ามากเลยตัวโลเขาก็ไปเวทตรงนู้นนะ แลกกันไปฮะจังหวะนี้ผมได้ buff ละ โอเค คือช่วงแรกๆตัวของเจ้าลิงมันไม่ค่อยเก่งมากนะฮะ ก็เดี๋ยวรอ item คีสักนิดนึงนะ ซึ่งเกมนี้ผมก็ไม่น่าจะฟาร์มไวขนาดนั้นนะ มาดูกันเลยนะฮะสำหรับในเกมนี้ จังหวะนี้ผมทุบไปแล้วแล้วก็ทุบไง ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ตายห่าแล้วนะฮะ ก็ได้คอนเทนต์ใหม่เฉยนะฮะเปิดคลิปโคตรดีนะฮะได้ลิงโลมเฉยนะฮะ อะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราก็ลงไปข้างล่างนะซึ่งตัวของเจ้าซิลมันก็มี ulti ขอรอดูจังหวะนิดนึงนะเกมนี้เราไม่มีแท้งด้วย อาจจะเล่นยากนะครับผมตอนนี้แม่งใส่กันแล้วนะฮะตรงนั้น โอ้โห ผม ไหวปะทุบแม่งไปก่อนแล้วกัน โอเคฮะ โอ้โหมันติดตามเลย
ไอ้เชี่ย คือแบบไม่ไหวอ่ะจริง
ทันนะปล่อยแม่งเลยแล้วกันไม่น่าไหวเฮ้ยมีตัวหลุดมาขอหน่อยละกันขอหน่อยละกัน น่าจะ ขอทีนึงไม่ทันฮะ กะจะเวทบัฟแดงไง แต่ไม่ได้ฮะ กลายเป็นช่วยมันตีเฉยอะไรวะเนี่ย โอเคผมก็กลับฐานก่อนแล้วกัน เล่นยากจัดนะฮะ เอาเหรอน้องทุบไปหนึ่งทีนะฮะ ลิงสแหม ไม่มีใครเคลียร์กลางด้วย ปล่อยป้อมล่างดีกว่า นี่นะฮะวิถีโซโล่นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะเล่นนะฮะ ก็จะปล่อยป้อมกันแล้วก็ไปออกกันตรงกลางนะฮะบวกกันอย่างเดียวนะฮะ อะไรวะเนี่ย ไปนะฮะเราก็แยกดันครับผม ทีมมันบ้าบวกทีมเราก็ยิงป้อมไปฮะ จะตายละตัวของซิม เอาวะน้องขอทุบหน่อยละกัน ไม่ตายด้วย ผมทุบเลยละกันนะฮะ โอเคไปละกันตามมานะ ตัวของเจ้าอะไรวะโทโร่ตามผมมาไม่ทันหรอก อย่างนี้คือเราเวทบัฟทีมตัวเองได้นะเพราะว่าทูเลนตานี้อาจจะแบกไม่ไหวนะคือเราจะต้องเปิดโหมด god แล้วไงตอนนี้ ชี้หน่อยสิเอา buff ฟ้าโอเค นี่ไงทุบหัวแบะ นี่ไง นี่ไง ทุบต่อฮะจังหวะนี้เกือบตาย ตัวของเจ้าแวนรับ damage ไปก่อน เดี๋ยวผมใส่กันต่อนะฮะ triple kill ของเรามา quad kill ต้องเข้าแล้วป่ะ จังหวะนี้ตึงเกินนะฮะรอรัดเพื่อนนะฮะให้เพื่อนรับ damage ไปก่อนนะฮะเกมนี้คือเราจะต้องแบกไง
Nope.
เฮ้ยเมกาป่ะ เมกาแล้วจังหวะนี้เอาป่ะ นี่ไง เอาเมกาแม่งเลยไม่ทันละ ทุบไม่เข้าเลย ขอมุรา เราจะโหดแล้ว อันนี้ภารกิจเราดำเนินไปถึง8คิวแล้วนะฮะ
Wow.
เดี๋ยวเรารอก่อน น่าจะได้เลย นี่ไง Legendary นะฮะ ภารกิจตัวสุดท้ายเป็น9คิวของเราค่อยๆเล่น โตโร่มันหนาไป โอเคเป็นโรมเฉพาะกิจก็เราจะไม่กัน carry นะฮะเกมนี้ โอเคเดี๋ยวผมไปเวท buff แม่งเลยกันนะฮะตอนนี้ก็จะยึดเกียนๆนิดนึงนะครับผม ก็ต้องแบกไงเกมนี้ เพื่อนเริ่มมาแล้วฮะ โอเคได้อยู่ โอเคน่าจะจบคิวป่ะอย่าเพิ่งจบได้ป่ะภารกิจยังไม่เสร็จ ภารกิจยังไม่เสร็จเพื่อน โอเคฮะเดี๋ยวน่าจะมีตัวมาเกิดทันอยู่มั้ง ผมจะไม่รีบเอ็นป้อมนะ แต่มันเอ็นกันแล้วเกมดี โอเค challenge ไม่สำเร็จนะฮะ แม่งจบเกมกันไวเกินนะฮะสำหรับในเกมนี้นะออก item ยังไม่ครบเลยอ่ะแล้วลิงคือลิงโลมด้วยตอนนี้นะฮะชนะได้ไงวะเนี่ย โอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบในคลิปแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนั่นเองนะฮะ ก็เล่นลิงแบบไม่ได้ตั้งใจโลมด้วย โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะฮะสวัสดีฮะ